วันว่างของแอดมินนะครับ อันนี้แอดมิน แอดมินขายไปเรื่อยๆ เอิญอันนี้อ้อยคนเก่า
อย่าอย่าถ่ายคอยอ้วนเนอะ
<laughs> อันนี้หัวหน้าแอดมิน
พี่นัทถ่ายรูปคนอ้วนอ่ะ
อันนี้คือวันหยุดของเขาครับนี่วันหยุดของแอดมิน อันนี้วันหยุดของแอดมินครับ ถ้าจะสั่งรองเท้าไม่ต้องกลัวครับ เพราะว่าตอนนี้เขาก็อยู่ใช้ชีวิตปกติอยู่ครับ ยังไม่เป็นอะไรครับ บางคนก็ถามว่าหยุดแถวไหน เขตจอมทองเหรอ ไม่กล้าสั่งของ แต่พวกผมก็ใช้ชีวิตปกติอยู่นะครับ แค่ แค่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 ระวังตัว อันนี้ชีวิตของแอดมินนะครับ แอดมินร้าน อันนี้โกซิตี้ อันนี้เขาเมาไปแล้วนะครับ สั่งก็ไม่ทันแล้ว โกซิตี้รุ่นนี้ก็เมาไปแล้ว
เลมอนไปเอาไม้มา ไปเอาไม้มา
อันนี้ชีวิตของแอดมินนะครับ ตอนนี้ คือวันหยุดของเขา วันเสาร์วันหยุด
รอ